ครับตัวอย่างถัดไปนะครับ เป็น ฮีเตอร์ของคนฉลาด ทำไม บอกว่ามีห้องห้องหนึ่ง นะครับ นี่เป็นฉนวนความร้อนนะครับกั้นห้องนี้ไว้ อุณหภูมิภายนอกลบสิบองศา เซลเซียส เราต้องการห้องนี้ภายในห้องนี้อุณหภูมิยี่สิบสององศาเซลเซียสจึงจะอยู่ได้สบาย ต้องการฮีเตอร์ ฮีเตอร์ต้องเอาความร้อนเข้าไป ฮีเตอร์ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหกพัน วัตต์ นะฮะหรือ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์นะฮะ หนึ่งหมื่นหกพัน วัตต์ก็คือแสดงว่าในหนึ่งวินาทีต้องเอาความร้อนใส่เข้าไป หนึ่งหมื่นหกพัน จูล นะครับ ถ้าเป็นธรรมดาเราก็จะเอา ขดลวดร้อนเนี่ยคอยล์ร้อนใส่เข้าไป หนึ่งหมื่นหกพัน วัตต์ กินไฟระเบิดระเบ้อ นะครับ อันนี้เป็นตู้เย็นนะครับ แต่เราเอาคอยล์ร้อนเนี่ยไปใส่ไว้ในห้องแล้วเอาคอยล์เย็นใส่ไว้ที่นี่ สรุปว่านี่คือเราดึงความร้อนจากที่อุณหภูมิต่ำเอาไปทิ้งใส่ที่ อุณหภูมิสูง ใช่ไหมเราก็ต้องใส่อะไรเข้าไปครับใส่งานเข้าไปหลักการง่ายๆคือเท่านี้ นะครับ เรามาดูว่าอุณหภูมิขาเข้าลบสิบอุณหภูมิขาออกยี่สิบสององศาเซลเซียสเราจะต้องใช้ ตู้เย็นที่มีค่าประสิทธิภาพ K เท่ากับ ใช่ไหม ที แอล ส่วนด้วย ที เอช ลบด้วย ที แอล นั่นก็คืออะไรนั่นก็คือสองร้อยหกสิบสาม หารด้วย หารด้วย สองร้อยเก้าสิบห้าลบด้วยสองร้อยหกสิบสาม ผลที่ได้ เราจะได้ว่าค่า K เท่ากับ แปดจุดสอง สอง นะครับต้องใช้ตู้เย็นมีค่า K เท่ากับ แปดจุดสอง ค่าประสิทธิภาพตู้เย็นเบอร์แปด